สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบสินค้าจาก Shure นะครับผมนี่คือไมค์ลอยจาก Shure นะครับจะเป็นซีรีส์ เอส แอล เอ็กซ์ ดี นะครับ วันนี้มีหลายชุดเลยนะครับนี่กำลังจะทดสอบให้ลูกค้านะครับนี่วางบนโต๊ะนี่สองชุดก่อนนะครับและยังมีข้างล่างอีกสามชุดนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับ นี่ชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนี่นะครับผมนี่เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ ดี ดี เอ สองสี่ เอ นะครับแล้วก็หัวเป็น Beta ห้าแปดนะครับอ่านี่ชุดแรกนะครับนี่หัวเป็น Beta ห้าแปดนะครับ นี่คือตัว receiver ของมันนะครับ เดี๋ยวให้ดู serial number นะครับ ดูดู serial number นี่ครับ serial number ของเครื่องนี้นะครับ นี่ครับ serial number นะครับ serial number ของตัวนี้นะครับ ตรงกันนะครับกับเจ้าเครื่อง เอส แอล เอ็กซ์ ดี หัว Beta ห้าแปด นะครับ แล้วก็มี เอส แอล เอ็กซ์ ดี เอ ดี นะครับ เอ่อหัวเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ทดสอบชุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเสียงเลยนะครับ นี่ดู serial number นะครับผม serial number ของเครื่อง ของตัวนี้นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ ดี สองสี่ เอ หัวเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ เดี๋ยวลองเสียงดูครับพี่เอ็ม
เช็คอันนี้ตัวแรกครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นี่หัวเบต้านะครับเบต้าห้าแปด
ทดสอบทดสอบ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ครับสินค้าใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ ต่อไปเป็นเอ่อลองหัว เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับกับตัวเจ้านี้นะครับผม เอส แอล เอ็กซ์ ดี โฟร์ นะครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ใช้งานได้นะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็ส่งมอบให้คุณเป้คุณเป้นะครับที่สงขลานะครับขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนร้านสาธิตวิทยุเข้ามานะครับพี่เป้ขอบคุณ ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนี่คืออีกสามชุดที่ลองนะครับกับ Shure เอส แอล เอ็กซ์ ดี นะครับผม นี่อีกสามชุดนะครับเมื่อกี้ไปแล้วสองชุดนะครับนี่ครับสองชุดที่ลองเมื่อกี้นะครับหัวเบต้าห้าแปดกับหัว เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ นี่ก็อีกสามตัวที่เหลือนะครับเราลองกันต่อนะครับนี่คือตัวแรกนะครับกับเอ่อ เอส แอล เอ็กซ์ ดี สองสี่ เอ หัวเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ นี่ครับ อ่าลองชุดแรกดูครับ นี่ครับ เอส เอ็ม ห้าแปด
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยครับ
ใช้งานได้อ่าดู serial number
Serial number
serial number ข้างกล่องนะครับนี่ครับ serial number ของของคนนี้นะครับ ตรงกันนะครับโอเคตัวต่อไปครับตัวที่สองครับพี่เอ็ม อ่า เห็นแล้วครับเชิญเลยครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบโอเคครับ
ตัวที่สองใช้ได้ครับเดี๋ยวดู serial number ข้างกล่องเลยนะครับพี่เอ็ม อ่าดูที่ตัวเลยก็ได้นะครับอ่านี่ครับ นี่คือตัวที่สองนะครับกับ เอส แอล เอ็กซ์ ดี สองสี่ เอ หัวเป็น เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ ตัวที่สามครับพี่เอ็ม อของใหม่ๆเพิ่งแกะกล่องกันเลยนะครับ แล้วก็ลองให้ดูเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ตัวที่สองลองครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
โอเคสินค้าใช้ได้ทุกตัวนะครับทั้งหมดห้าชุดนะครับส่งมอบให้คุณเป้ที่สงขลานะครับนี่คือ serial number ตัวที่สามนะครับ นี่ครับตรงกันนะครับโอเค ก็ขอขอบคุณคุณเป้ที่สงขลานะครับที่ไว้วางใจร้านสาธิตวิทยุนะครับ
สินค้าเราเนี่ยมีประกันทุกตัวนะครับเราจะมีสติกเกอร์แปะไว้ที่กล่องนะครับลูกค้า
ครับครับ
สติกเกอร์อ่านก่อนแกะให้ลูกค้าทำตามกติกาที่เรา
ครับ
mark ไว้นะครับถ้าเกิดมีปัญหาหรือชำรุดอะไรเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
อ่านี่เราเช็คให้ก่อนที่จะส่งแล้วว่าสินค้าโอเค
ครับผม
นะครับของไม่ดีเราไม่ส่งให้แน่นอนนะครับทดสอบก่อนส่งทุกครั้งนะครับเพื่อความสบายใจซื้อจากร้านสาธิตสบายใจได้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณคุณเป้อีกครั้งนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ